การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้นะครับซึ่งการประชุมเตรียมความพร้อมจัดการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้นะครับมีมติไม่จัดการเลือกตั้งในวันเดียวกันกับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา 30 มีนาคม เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายขึ้นนะครับขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรตำหนิกกต.ไม่จริงใจในการจัดการเลือกตั้งจึง walk out ออกจากที่ประชุม
ท่านทำไม่ได้หรอกถามผมไม่ได้หรอก
หยุดครับหยุดครับ หยุดครับ
ผมจะบอกท่านว่า
เราขออนุญาตดำเนินการประชุมให้เรียบร้อยครับ
ถ้าท่านอยากดำเนินการเลือกตั้งสำเร็จท่านเลือกพสวที่กล้าไหม
เอาอย่างนี้นะครับผมขออนุญาตว่าดำเนินการประชุมให้เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยผมไม่เอาด้วย
นะครับผู้ว่าใช่ไหมครับจังหวัดชุมพรใช่ไหมครับ ผู้ว่าจังหวัดชุมพรนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ นะครับเชิญครับเชิญออกนอกห้องประชุมครับ ชุมพรพร้อมจะจัดการเลือกตั้งเดือนไหนครับตอบผมนิดหนึ่ง
ท่านถามกกตไม่ถามผม
นี่คือเหตุการณ์ขณะที่นายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรตำหนิการทำหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าไม่มีความจริงใจในการทำหน้าที่จนทำให้การเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านมาเกิดปัญหาการแสดงความเห็นของผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเรียกเสียงปรบมือจากว่าที่ผู้สมัครสสใน 28 เขตที่เข้าร่วมสังเกตการณ์จนนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านบริหารการเลือกตั้งต้องเชิญนายพีรศักดิ์ออกจากห้องประชุมทำให้เจ้าตัวเดินออกจากห้องประชุมไปทันที แต่ในระหว่างที่การประชุมดำเนินต่อไประยะหนึ่งนายสมชัยได้ขอให้นายวิสารเตชะธีรวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรกลับเข้าร่วมการประชุมเพื่อหารือเรื่องการเลือกตั้งในจังหวัดชุมพรไม่เช่นนั้นจะถือว่าสละสิทธิ์โดยนายสมชัยได้พยายามโทรศัพท์ติดต่อผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรด้วยตนเองแต่ไม่สามารถติดต่อได้ สำหรับการประชุมกกต.และผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้วันนี้ที่ประชุมมีข้อสรุป 5 ข้อเช่นการกำหนดวันเลือกตั้งทดแทนการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ซึ่งมี 3 จังหวัดที่พร้อมจัดลงคะแนนในวันที่ 5 เมษายนก็คือจังหวัดยะลาปัตตานีและนราธิวาสส่วนอีก 6 จังหวัดนะครับคือชุมพรสตูลนครศรีธรรมราชภูเก็ตระนองและพังงาพร้อมจัดการลงคะแนน 27 เมษายนขณะที่ 28 เขตเลือกตั้งไม่มีผู้สมัครนั้นต้องรอการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนโดยผลการประชุมดังกล่าวยังไม่ถือเป็นมติซึ่งจะต้องนำเสนอต่อที่ประชุมกกต. 11 มีนาคมนี้ ในระหว่างการประชุมตัวแทนพรรคการเมืองที่เข้าร่วมส่วนใหญ่เรียกร้องให้กกต.จัดการลงคะแนนพร้อมกับการเลือกตั้งสว 30 มีนาคมแต่ที่ประชุมส่วนใหญ่เป็นห่วงว่าอาจเกิดความวุ่นวายและส่งผลต่อการเลือกตั้งสว ด้านแกนนำกลุ่มกปปส.ได้เข้ายื่นหนังสือกับกกต.ย้ำจุดยืนเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกเพื่อปฏิรูปประเทศ